ตอนนี้เราก็อยู่ที่นาทีคาเฟ่เนาะ อยู่บ้านอะไรอำเภอเฉลิมพระเกียรติอะบ้านถาวรเนาะนี่ กับบรรยากาศนะ มีโอกาสก็มาเที่ยวได้เนาะ ค่าเข้าคนละ30ค่ากาแฟก็แก้วไม่กี่ตังค์ข้าวก็ไม่แพง อาหารอร่อยด้วยนะ มีโอกาสก็มาเที่ยวกันเนาะนี่คือทางเข้านะบรรยากาศเนาะเขาก็เปิด ละอองน้ำให้เรานี่ที่สวยนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมเป็นละอองน้ำ นี่ ก็จะเปิดละอองน้ำมา เวลาเดินมาก็ระวังนิดนึงเพราะว่ามันชื้นเดี๋ยวมันจะลื่นจะอะไรเนาะ นี่ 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 นี่โอเคเลยสวยมากครับ อาหารก็โอเคไม่แรงราคาก็ทั่วไป ค่าเข้าก็คนละ30เนาะนี่ นี่ โอ้สวยสวย นี่บรรยากาศข้างในเนาะนี่ มันก็จะมีปลา แล้วก็เป็นป่าเนี่ย นี่ก็บรรยากาศเนาะ
อยากได้มือเตียงหัก
เสียดายมีแต่ข้าไปยกแก้วลืม
อันนี้นั่งเบิ้ง
ก็มีบรรยากาศมีโต๊ะนั่งเนาะ เราสั่งอาหารเราต้องไปบริการเองนะครับ นี่ สั่งที่หน้าเคาน์เตอร์ นี่ก็จะพาดูบรรยากาศภายใน นี่ก็เคาน์เตอร์สั่งเครื่องดื่มนะ ก็ราคาไม่แรง นะตามเมนู นี่ คือซื้อบรรยากาศนี่ นี่คือบรรยากาศทางเข้าเนาะ บางทีเขาก็จะเปิดเป็นละอองน้ำนี่ มีมุมถ่ายรูปมีน้ำตกที่สวยนี่ธรรมชาติมาก เหมือนเราอยู่ในป่าน่ะ นี่ นะนี่ สวยมาก ลำธารเทียม นี่
ยื่นใส่ปากปลาดิ
โอ้โห